สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ มาเก็บผัก สลัดเครสนะคะ สลัดเครสที่พี่จอยเคยปลูกไว้เนาะนะคะ ตอนนี้ก็โต เต็มที่นะคะ ก็กินไม่ค่อยทันเนาะ แล้วก็พี่จอยก็กินแข่งกับหอยนะคะ มันจะมีหอยนะคะ กลางคืนจะมีหอยมา แทะใบนะคะ แทะใบสลัดเคสเนาะ นะคะ แล้วก็ กินไวมากๆเลยนะ คืนหนึ่งกินไปหลายต้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะที่เห็นนะคะ จำเป็นที่พี่จอยจะต้องเก็บบ้างแล้วนะคะ พี่จอยก็จะเก็บแล้วล้างเข้าตู้เย็นนะคะ คือช่วงนี้ก็อากาศก็ร้อนมากๆเลยเนาะ พออากาศร้อนมากๆ ผักก็จะเริ่มที่จะหงอยเหงานะคะ ไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่นะคะ จำเป็นที่พี่จอยจะต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะมาทำเมนูอะไรก็เอาออกมาทานได้นะคะ เพราะว่าเก็บได้นานเหมือนกันนะคะ พืชผักสวนครัวที่พี่จอยปลูกไว้นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ พี่จอยก็จะหยุดปลูกก่อนนะคะ หยุดปลูก เพราะว่าตัวเองก็จะ เดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ ไม่มีเวลาดูแลนะคะ ตอนนี้ก็กินไม่ทันนะ กินไม่ทัน ผักที่พี่จอยปลูกไว้นะคะ ปลอดสารพิษทุกอย่างก็เลยมี พวกหอย พวก แมลงต่างๆนะคะ ก็จะมา ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมากินตอนเช้าพี่จอยตื่นมาก็จะเจอละ กินไปหลายต้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ที่งามที่สุดก็คือ ใบชะพูนะคะ ใบชะพูนะงามมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้าพี่จอยก็แกงคั่วไปนะคะ แกงคั่วใส่หมูย่างเนาะ ใบชะพูนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ผัก หอยนะคะ หอยแทะหอยมากินนะคะ เพราะว่ากลางคืนเขาจะมานะ แต่ตอนเช้าจะไม่เห็นแล้วล่ะ สันนิษฐานเองนะคะ พี่จอยก็ไม่ได้เห็นตัวหอยนะ สันนิษฐานเองว่าน่าจะเป็นหอยนะคะ นี่ค่ะสลัดเคสนะคะ สลัดเคสที่ พี่จอยปลูกไว้สวยงามนะคะ สวยงาม แต่ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนนะ เริ่มร้อน ก็จะมีผักหลายอย่างนะคะ ผักหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็น ใบยี่หร่านะคะใบยี่หร่าแล้วก็จะมี ใบบัวบกนะคะ ก็ปลูกไว้หลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะช่วงนี้อากาศร้อนก็คือ หยุดปลูก เป็นบางอย่างนะคะ ที่ปลูกไว้ก็ <clears throat> เอาไว้แต่ว่าไม่ลงมือปลูกใหม่นะคะ รอให้อากาศเย็นหรือว่าฝนตกวันนี้ก็จะเริ่มต้นลงมือปลูกใหม่นะคะ ก็พี่จอยก็ชวนปลูกนะคะถ้าใครมีเวลาดูแล ก็ ปลูกได้นะคะช่วงนี้ก็ปลูกได้แต่ขอให้มีแดดรำไรนะคะ อย่า ที่มีแดดเยอะเยอะมากๆก็ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะผักสลัดเคสที่เก็บไว้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากมายที่รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่จอยด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ